สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ คิดถึงจังเลยค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ก็วันนี้นะคะจะมาชวนพี่ๆทำเหรียญโปรยทานลายดอกไม้ตัวนี้นะคะทำแบบนี้นะ อย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาแบบรีบนิดนึงนะ เพราะว่า แอบมาตอนแอบลงจากบ้านตอนเด็กหลับนะคะ โอเคทุกคนเรามาเตรียมริบบิ้นกันนะคะ ริบบิ้นสีขาวนะคะ ตัดทั้งหมด4เส้นนะคะ ตัดทั้งหมด4เส้น 35 เซนติเมตร มือใหม่ให้ตัดยาวขึ้นนะคะ ตัดสัก40ก็ได้นะคะ เหลือก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วพอถนัดแล้วค่อยลดลงมาตามความ ชินมือนะคะ ส่วนเป็นสีๆนะคะ หนูจะใช้ริบบิ้นของตาระฆังเหมือนกัน สีขาวก็เป็นตาระฆังเหมือนกันนะคะ สีขาวนมนะ สีหนูจะใช้ ใช้ทั้งหมด4สีนะคะ ตาระฆังนะ ตัดความยาว10เซนติเมตรหรือว่าจะ9เซนก็ได้นะคะ หนูจะใช้วิธีการกะเอานะ ประมาณนี้นะคะสีเส้นได้เรียบร้อยเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวเป็นสีขาวนมหรือว่าสี ขาวขุ่นนะคะ ของตาระฆังนะคะ ที่ บ้านจะเน้นริบบิ้นตัวนี้นะคะทุกคน ก็สวยมากเลยนะคะทำเป็นสีรุ้งแบบนี้นะ แล้วก็ดัดแปลงไปเป็นลายอื่นๆได้อีกหลายลายเลยนะคะ โอเคตัดริบบิ้นก่อนนะ โอเค อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอุปกรณ์เสริมด้วยนะ มีแหนบแล้วก็อันนี้เอาไว้ตัดเศษตอนที่เราทำงานเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็มีเหรียญ1บาทนะคะ หรือว่าพี่ๆจะใช้เหรียญ ขนาดอื่นก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลยตั้งแต่เหรียญ1บาทจนถึงเหรียญ10นะคะ ความยาวของริบบิ้นที่หนูตัดวันนี้40เซนติเมตรเพราะว่ามันจะง่ายต่อการสาธิตนะคะ ทบริบบิ้นเข้ามา10เซนติเมตรหรือว่า4นิ้วค่ะ เสร็จแล้วทำฐาน4นะคะ เส้นที่1อยู่ซ้ายมือแบบนี้นะคะถ้าใครทำก็ข้ามไปได้เลย เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าเส้นที่1แล้วดึงเอาเส้นที่3ขึ้นมานะคะหงายด้านสั้นขึ้นนะ เสร็จแล้ววางเหรียญลงไป แล้วทบเส้นสั้นขึ้นมาเป็นการเก็บเหรียญนะคะ แบบนี้นะ ขั้นตอนนี้ทุกคนเป็นแล้วก็หนูก็จะทำเร็วๆเลยนะคะ ทบเข้ามาเสร็จเรียบร้อยพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ สอดเก็บนะ ล็อกอีกทีหนึ่งใครที่มีเทปใสก็ ใช้แปะตรงนี้เป็นการล็อกเหรียญนะคะ หรือว่า ใครที่ จะทำร่วมบุญและไม่อยากประหยัดเท่าไหร่เลย ก็สามารถใช้ เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ แบบนี้ ติดตรงนี้ก็ได้นะคะ ติดล็อกไว้นะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ ของที่ร้านเองนะคะ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็พลิกมาด้านหน้า พลิกมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ หนูจะเริ่มจากเส้น ด้านบนขวาอันนี้นะ พับริบบิ้นหรือว่าหักริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ใช้นิ้วชี้ประคองนะคะ แล้วทำแบบนี้ค่ะ ให้เป็นกลวยคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วสอดเข้าไป ทำเหมือนดอกรำเพยเลยนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ บนขวานะคะบน ใช้เส้นสีขวาบนเหมือนเดิมนะคะ หักริบบิ้นไปด้านขวา พับริบบิ้นให้เป็นกลวยคว่ำนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วสอดเลย ในตอนที่ดึงเนี่ยให้ทุกคนช่วยประคองตรงนี้นะคะ เห็นไหม ช่วยจับเขาแล้วเขาก็จะไม่ยับไม่หักนะคะ ทำเหมือนเดิมให้ครบทั้งหมด4มุม หนูจะสอดผิดๆถูกๆหน่อยนะ เพราะว่าหนูมองผ่านหน้าจอก็จะ อาจจะขัดตานิดนึง เสร็จขั้นตอนนี้แล้วดึงให้กระชับนะคะทุกคนอย่าให้เขาดันออกนะ แล้วจับริบบิ้นเข้ามา4เส้นทั้งหมดแบบนี้นะคะ จับทบกัน 2 3 4 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเปลี่ยนมือเป็นมือที่ข้างที่ถนัดนะคะ แล้วก็หมุนเขา ให้เป็นเกสร แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สัก 2-3 รอบก็ได้เพื่อไม่ให้ริบบิ้นตรงนี้เหลือมากเกินไปนะคะ เหลือไว้สัก10เซนก็พอนะคะทุกคน เสร็จแล้วให้ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดกับ เขาแบบนี้ เขาจะออกด้านหลังนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ดึงล็อกเขาไว้เลยเห็นไหมคะ ถ้าเราดึงล็อกไว้แล้วเส้นอื่นเขาก็จะไม่หลุดนะ ทำเหมือนเดิมนะคะ โดยการใช้เส้นหลังสุดเสมอนะคะ แบบนี้นะ จับเส้นหลังสุดสอด ขั้นตอนนี้เขาจะออกมาแล้วเขาก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ เราต้องใช้แหนบช่วยนะคะ เห็นไหมคะ พอเราดึงไม่กระชับนะคะ ส้นตรงนี้เขาจะขยับออกมา แต่ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ ทำเหมือนเดิมให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ สอดเก็บให้หมดเลยนะ ทำเหมือนกุหลาบจิ๋วเลย เป็นการล็อก ขั้นฐานเลยว่าได้นะคะ เสร็จแล้วนำริบบิ้นที่เป็นสีสีที่เราตัดไว้10เซนติเมตร4เส้นนะคะ แบบนี้แล้วก็ตัดมุมของเขาออกนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการสอด เสร็จแล้ว ให้สอดเข้าตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ชัดไหมคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะสอดเข้าตรงมุมของเราเลยนะ เขาก็จะลง นะคะ สอดให้ครบเลย แบบนี้นะคะ ข้างบ้านเขามีงานบวชนะคะทุกคน จะมีเสียงเพลงรบกวนนิดนึง แต่ก็ไม่น่าจะดังมากใช่ไหม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ให้ทบเส้นด้านหน้าเข้ามาไว้แบบนี้นะคะ แล้วนำเส้นด้านหลังสุดทำแบบนี้ เอาใหม่นะคะ ทบเส้นสีส้มเข้ามาด้านหน้าแบบนี้ จับไว้ล็อกไว้นะคะ แล้วเอาเส้นสีชมพูจากขวานะคะ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วสอดเข้าไปด้านหลังของเส้นสีส้ม เขาจะทะลุออกด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ดึงเลย ดึงแค่พอประมาณก่อนนะ ยังไม่ต้องดึงแรงมากนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้วนขวาใช้ ม่วงนะคะ ทีนี้ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปด้านหลังของเส้นสีชมพู แบบนี้เลย เส้นสีเขียวสอดเข้าเส้นด้านหลังของเส้นสีม่วง ในระหว่างที่เราดึงให้ใช้นิ้วชี้จับดันสีเขียวให้แนบติดกับเกสรสีขาวนะคะ เกสรตรงกลางเนาะทำแบบนี้นะคะ ดันไว้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเส้นสุดท้ายนะคะ ก็สอดเข้าด้านหลังของเส้นด้านหน้าก็คือเส้นสีเขียวนะ ในระหว่างที่ดึงก็ให้ใช้ นิ้วชี้ดันช่วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงเกสรนะ ทีนี้ก็จะเหลือตรงนี้นะคะ หรือยาวมากเลย ตอนที่หมุนเกสรทุกคนสามารถหมุนให้เขา สั้นลงนิดนึงได้นะคะ เสร็จแล้วจับเส้น สีขาวเส้นยาวขึ้นมาหักไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วหักไปอีกหนึ่งรอบสอดเข้าด้านหลังของ สีส้มนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ ดึงเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะทำเหมือนเดิมเลยหักไปด้านหลังหนึ่งรอบ หักไปด้านหลังหนึ่งสองรอบนะคะสอดเลย สอดเข้าไปด้านของเกสรนะ แบบนี้นะคะ หักไปด้านหลัง หักไปด้านหลังแล้วก็สอด แล้วก็ดึงในระหว่างที่ดึงนะคะ ให้นิ้วชี้ช่วยดันตรงนี้นะคะ เพื่อที่กลีบตรงปลายกลีบตรงนี้เขาจะได้ไม่ยับนะ ทำเหมือนเดิมนะคะ หักไปด้านหลังสองรอบ แล้วสอด ชิ้นนี้ยังไม่มีชื่อนะคะทุกคน หนูจะเรียกเป็น เหรียญโปรยทานลายดอกไม้เหมือนเดิมนะ อันนี้นะคะก็จะได้แบบนี้แล้ว ถ้าทุกคนกลัวว่ามันจะไม่สวยหรืออะไร เราสามารถจัดทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ตัดแต่งได้เลย อันนี้เป็นกรรไกรฟันปลาแบบแหลมนะคะทุกคน หนูมี2แบบ มีทั้งแบบโค้งแล้วก็แบบแหลมนะคะ แต่หนูเน้นแบบแหลมมากกว่า เอ้ยแบบโค้งมากกว่า เพราะเขาละมุนกว่ากันเนาะ โอเคทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆนะคะ ยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ติชมได้นะคะ ได้เต็มที่เลย แล้วก็ ฝากติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะได้ มาทำด้วยกันเนาะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ ช่วงนี้เด็กปิดเทอมก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็หนูก็รับงานไว้เยอะด้วย อาจจะเกินตัวไปนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มาทำคลิป ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ โอเคพี่ๆ บ๊ายบาย